เฮ้ย เป็นตุ๊ดไงเป็นตุ๊ดไง แต่งหน้าอย่างนี้วะเป็นตุ๊ดไง บอกให้กลับบ้านได้ยินป่ะกลับบ้าน ไปดิกลับบ้านเฮ้ยอายเขาว่ะ กลับบ้าน กลับบ้านดิเฮ้ย
ลูกนะหนูอย่าดื้อกับพ่อนะลูก
เออเจอลูกแล้ว เฮ้ย นี่อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวบอกว่าจะไปเรียนแล้วมันนั่งอะไรตรงนี้ ไหนไหนอะไรเนี่ยมาดูดิ เฮ้ยแต่งหน้าไหมเนี่ยเป็นตุ๊ดไง ไม่เรียนก็กลับบ้านเลยไปมาดิเว้ย กลับบ้านอายเขา
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะไปทดสอบกันนะครับว่าถ้ามีคุณพ่อเนี่ยมาทำร้ายแล้วก็แบบว่าลูกที่นั่งแต่งหน้าอยู่นะครับคนรอบข้างเนี่ยจะมีปฏิกิริยายังไงจะช่วยไหมหรือว่าจะไม่ช่วยนะครับก่อนไปชมก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าคุณแคร์หรือกด subscribe ครับผมโอเค
ที่รัก เจอลูกแล้วนะเออแค่นี้ก่อน เฮ้ย ทำอะไรตรงนี้วะ อะไรเนี่ย เป็นตุ๊ดไง ไม่เรียนก็กลับบ้านเลยวะ ไปกลับบ้าน ไป ยังอีกบอกให้กลับบ้านได้ยินป่ะกลับบ้าน เฮ้ยมึงดื้อกับพ่อเหรอ ไปกลับบ้านแล้วอายเขา ไปดิ เฮ้ยคนมองกันหมดแล้วไป ไม่อายเขาไงวะ ไม่ทำอย่างนี้อ่ะ เฮ้ย ทำอะไรที่นี่ อะไรอ่ะดูดิ เฮ้ย เป็นตุ๊ดไง
ผิดอะไรอ่ะพ่อ
ให้ไปเรียนทำไมไม่ไปเรียน มานั่งอะไรตรงนี้ ไปกลับบ้าน ไป ไปกลับบ้าน ไปดิกลับบ้านเอ้ยอายเขาว่ะ ฉันสั่งให้แกกลับบ้านไป นั่งอะไรตรงนี้ มันตุ๊ดไง หลังทำงี้นะอายเขา เจอลูกเขานะ เนี่ยมันทำอะไรไม่รู้ ไม่ได้ไปเรียนเหรอ ฮะผมสั่งให้แกไปเรียนเนี่ยมาทำอะไรที่เนี่ยไหนดูดิ แต่งหน้าอย่างนี้วะเป็นตุ๊ดไง กลับบ้านไปเลย ไปกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านดิเว้ย
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนะลูกนะหนูอย่าดื้อกับพ่อนะลูกนะ นะลูกนะ
ส่งมันเรียนมันเป็นตุ๊ดอ่ะฮะ
ใจเย็นๆลูก
ทำงี้ได้ไงอ่ะ
ให้ลูกเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรเราต้องเข้าใจลูกนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคุยนะอ่าอ่า อ่า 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 ได้ลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมอุตส่าห์ส่งเรียนนะ
ไม่เป็นไรเราเป็นพ่อต้องใจเย็นนะ เราต้องเข้าใจว่าลูกต้องการอะไรลูกเป็นแบบไหน เราต้องยอมรับมัน ไม่เป็นไรนะลูกนะ
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย ฮะ เลิกเรียนแล้วเหรอ ไหนดูดิ ฉันให้แกมาเรียนนะเว้ย ไปกลับบ้าน ไป กลับบ้านดิ ไปกลับบ้าน ไม่อายเขาไงไป กลับบ้านดี กลับบ้านอายเขา มันคนงี้วะ ฮะกลับบ้านเลย ไป ไปเรียนมาปะเนี่ย ฮะ ทำอะไรแถวนี้ไหนดูดิ อะไรเนี่ย มันแต่งหน้าเหรอ เป็นตุ๊ดเหรอวะ ฮะ ให้เรียนไม่ไปเรียน ผมส่งแกมานะเว้ยมันทำอย่างนี้อ่ะ ไปกลับบ้าน ไปไหมไปกลับบ้านอายเขา คนเขามองกันหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย ไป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  โอ้โหเว้ย นี่ส่งแกมาเรียนเว้ย ไปไปไปกลับบ้านไปอายเขา ไปไปไปกลับบ้าน ไปรีบโอ้โหเว้ย กลับบ้าน ไป อายเขาไหมเนี่ยฮะอายเขาไหม เฮ้ย เลิกเรียนแล้วไม่กลับบ้านวะ ฮะทำอะไรเนี่ยดูดิ มึงแต่งหน้าไหมเนี่ย เป็นกะเทยไง ไปไม่เลิกเรียนแล้วกลับบ้าน ไป ไป มันเป็นตุ๊ดไงวะมึงอ่ะไปกลับบ้าน ไม่อายเขาไงไป โอ้ยบอกให้กลับบ้าน
ค่อยๆดึงก็ได้พี่
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กมันเป็นตุ๊ดได้ไงวะเนี่ย ไป กลับบ้าน ไป
หนูก็เดินไปกับพ่อลูกพ่ออย่ารุนแรงกับลูกหนูไปกับพ่อลูกค่อยๆ
ไป
ไปหนูลูก เขาไม่อยากกลับ
ถ้าแม่รู้นะ
เดินไปกับพ่อลูกไป ค่อยๆพูดกับพ่อก็ได้ไปไปลูกไป
ฮะ แม่เขาจะดีใจไงเป็นกะเทยเนี่ยไปกลับบ้าน
ค่อยๆไปหนูค่อยๆไปกับพ่อก็ได้ลูก
ไอ้เลี้ยงแกเป็นผู้ชายนะเว้ยไม่ได้เป็นกะเทย ฮะ ไปกลับบ้าน ไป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 อายเขาเนี่ย
ค่อยๆเดินไปกับพ่อลูก
ไม่อายเขาไง ฮะ
การถ่ายรายการทดสอบสังคมครับ
เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดน้องว่าตีต้นคอ
เขาบอกว่าเฉยๆฟังก่อน
แม่พี่ห้าม
เขากำลังมองเดี๋ยวมองก็อยู่เขาจูงไปไหน
อ๋อ
พอสักพักคุณมาหวัดดี
อ๋อเกือบจะช่วยแล้วแต่ว่า
จะช่วย
อ๋อแต่แม่ห้ามไว้ใช่ไหม
เกือบเหมือนกัน
บอกว่าหยุดก่อนดูเหตุการณ์ก่อน
เด็กผู้ชายแต่งหน้าแล้วมีความรู้สึกยังไงมีความเห็นยังไงบ้างครับ
นะจะเป็นวัยไหนก็ตามถ้าเขาจะข้ามเพศต้องปล่อยเขา
ครับผม
มันเปิดแล้วทุกอย่างนะลูกเพศได้เราไม่ห้ามเขา
เป็นเรื่องที่ปกติเพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาเลือกเราไม่ควรไปตัด
รู้สึกไงพี่รู้สึกไงบ้างครับ
อยากจะเข้าไปห้ามแต่ว่า
ใจไม่ดีใจไม่ดี
รู้สึกใจไม่ดีอยากเข้าไปห้ามใช่ไหมฮะ
อยากเข้าไปห้ามแต่ว่ามันห้ามไม่ได้กลัวว่า
ลูก
เขาจะหาว่าเรานะ
แล้วมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับแบบว่าไม่ได้เป็นผู้ชายเป็นแบบแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสียความรู้สึกคือความรู้สึกที่เป็นพ่อไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
อ๋อครับผม
เดี๋ยวนี้บังคับไม่ได้นะ
โอเคครับผม
เราก็คอยตักเตือน
ถ้าลูกมีพฤติกรรมอย่างนี้ทุกคนไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนี้แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องปล่อยเขาอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขา
ทำไมถึงเข้ามาช่วยล่ะครับ
เข้าใจไงคนเป็นพ่อก็รักลูกลูกเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้กันเยอะแยะแต่คนที่เป็นพ่อต้องเข้าใจว่าลูกเป็นแบบนี้แล้วเราต้องทำยังไงต้องเข้าใจลูกแล้วลูกก็ต้องเข้าใจพ่อ
ครับ
นะมันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ถ้าพ่อใจร้อนตีลูกอย่างนี้มัน
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้เขาเป็นคนดี
ขอให้เป็นคนดี
ครับผม
รู้สึกแบบสงสารอยากให้พ่อกับลูกค่อยๆคุยกันนะคะเพราะว่าเราก็มีลูกเหมือนกัน
ครับ
มีอะไรก็คุยกันมาถ้าลูกไปเรียนไม่ไปเรียน มีอะไรก็ค่อยคุยกันนะคะ
คิดยังไงกับการที่แบบเป็นผู้ชายแต่ว่าแต่งตัวเหมือนผู้หญิงอะไรเงี้ยครับ
ก็ไม่คิดอะไรค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกมันไปไกลแล้วค่ะเนาะมันไม่ได้สำคัญว่าเราจะเป็นเพศไหนก็คืออยู่ในสังคมรู้จักกฎระเบียบอะไรทุกอย่างก็คือดีแล้วค่ะไม่ได้โฟกัสที่ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ตกใจ ที่แบบว่ามาตีกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าไปห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แต่มองเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเด็กผู้ชายแต่ว่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงแต่งหน้าเป็นผู้หญิงครับ
เป็นเรื่องปกติในสังคมนี้นะคะอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบเปิดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พ่อแท้ๆนะครับลงโทษลูกอายุเพียงแค่10 ขวบเท่านั้นเอง
มีเด็กชายวัย4 ขวบถูกพ่อทำร้ายเพราะว่าประชดเมีย
ถูกพ่อแท้ๆทำร้ายร่างกายแผลเต็มตัวเลยค่ะที่น้องต้องนอนคว่ำเพราะนอนหงายไม่ได้นี่คือที่ก้นม่วงทั้งก้นแบบนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรเราต้องเข้าใจลูกนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
เรื่องของความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมันก็ยังเชื่อมโยงไปยังเรื่องของการยอมรับเรื่องเพศผมเชื่อว่าความรุนแรงเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เลยสิ่งที่มัน work ที่สุดก็คือการยอมรับในสิ่งที่คนคนหนึ่งเป็นแล้วก็อนุญาตให้เขาเป็นแบบที่เขาเป็นครับ หันหน้าคุยกันปรับความเข้าใจกัน
เลิกเรียนแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้าแต่งหน้าด้วยเหรอ ไหนดูสิ ยี่ห้อนี้ไม่ดีหรอก ไปเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อไปแหมเหมือนกันแล้ว เหมือนกันนะเรานะอีดอก ไปพ่อไปซื้อ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนเห็นภาพนะครับผมแล้วก็มีหลายคนมีมุมมองหลายอย่างนะครับผมก็ให้ทุกคนไปคิดต่อเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้คุณใครหรือกด subscribe ครับผมดำดอทดมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ